เจไดไม้หมุนชอโทโทเวลาหลังจากนั้นไม่นานก็เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกจบไป เขาจึงทำการอัปโหลดทั้งหมดลงบนเว็บไซต์ของ The Novel ในทันที พร้อมกับเขียนชื่อภาคเอาไว้อย่างชัดเจน นอนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่เรื่องเล่มถัดไปเจไดพึมพำเบาๆกับตัวเอง การเขียนนิยายจบเล่มในวันเดียวนั้นกินพลังงานของเขาไปไม่น้อยเลยทีเดียวเขาจึงตัดสินใจที่จะทำการเข้านอน เมื่อหัวถึงหมอนได้เพียงแป๊บเดียวเจไดก็หลับลงในทันทีพร้อมกับฝันว่าเขานั้นกลายเป็นชายที่โด่งดัง และร่ำรวยมากๆคนหนึ่งของโลก และที่สำคัญคือมีสาวๆสวยๆรายล้อมอยู่รอบตัว เช้าวันต่อเจไดตื่นขึ้นด้วยสภาพใบหน้าที่เปื้อนน้ำลาย อาจจะเพราะเมื่อคืนเขาฝันดีจนทำให้ตัวเองเผลอน้ำลายย้อยออกมา คิดๆไปแล้วก็น่าเสียหากเขาตื่นขึ้นมา และพบว่าสิ่งที่เห็น และพบเจอตอนที่หลับอยู่ไม่ใช่ความฝันคงดีไม่น้อยไหนดูผลงานหน่อยสิเจไดทำการเปิดหน้าเว็บไซต์ของ The Novel ขึ้นมาในทันทีพร้อมกับเข้าไปตรวจสอบกระแสตอบรับว่าดีแค่ไหน แน่นอนว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักเพราะผ่านไปวันเดียวแต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังอยากที่จะให้มันออกมาดีอยู่ดีณนี่มันเจไดอ้าปากค้างเล็กน้อยหลังจากที่ดูยอดตัวเลขของผู้เข้าชมในใจของเขานั้นก็มีจำนวนตัวเลขที่คาดเอาไว้อยู่แต่ไม่คิดเลยว่าเพียงแค่วันเดียวกระแสตอบรับนั้นกลับมากมายกว่าที่คาดการเอาไว้หลายเท่าไม่สิต้องเรียกว่าหลายสิบเท่าเลยทีเดียวแถมยังเป็นแค่วันเดียวเท่านั้นหลังจากอัปโหลดนิยายเข้าเว็บไซต์จำนวนการเข้าชม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดูดูแล้วอาจจะไม่ได้เยอะหากเทียบกับนิยาย top ห้าสิบของเว็บไซต์แต่อย่าลืมว่านี่คือแค่วันเดียวไม่สิหากนับจริงๆก็ไม่เกินสิบชั่วโมงด้วยซ้ำและแนวโน้มก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นสูงเป็นทวีคูณในวันถัดๆไปแต่เขาก็อดรู้สึกเสียดายไม่น้อยเนื่องจากว่าตอนอัปโหลดแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกเขาไม่ได้มีความคิดที่จะคิดเงินแต่อย่างใดเลือกที่จะให้ผู้อ่านทุกคนสามารถอ่านได้ฟรีเพราะเขากลัวว่าหากขายตั้งแต่เล่มแรกเลยก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะมีคนเข้ามาอ่านแม้จะมีกฎของเว็บไซต์ที่สามารถให้ผู้อ่านทดลองอ่านได้หกตอนก็ตามถึงจะเสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แน่นอนว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่นั่นก็คือการที่จะมีนักอ่านจำนวนมากที่จะเข้ามาอ่านและติดตามนิยายเรื่องนี้และเมื่อเขาออกนิยายเล่มสองเมื่อไหร่ย่อมสามารถทำเงินได้จำนวนไม่น้อยอย่างแน่นอนเอาละชักมีไฟแล้วสิวันนี้จะเขียนรวดเดียวอีกเล่มเลยก็แล้วกันเจไดกล่าวขึ้นพร้อมกับถูมือไปมาเล็กด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและมุ่งมั่นมากๆโครกะโกแต่ก็อย่างว่าละนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องหาอะไรกินดีกว่าเจไดกล่าวขึ้นและลูบท้องตัวเองเบาๆแน่นอนว่าอาหารมื้อเช้าไม่ต้องพูดถึงว่าคืออะไรเพราะทั้งสามมื้อเขาก็กินอยู่สิ่งเดียวนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลังจากที่กินเสร็จไฟของเขาก็ไม่ได้มอดดับลงแต่กลับลุกโชนขึ้นทำให้เขาเริ่มลงมือเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มสองต่อในทันทีโดยครั้งก็เอกเอกอนเขายังเนื้อหาของเล่มสองหนึ่งทับสี่ส่วนอยู่ในหัวอยู่เลยทำให้ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเขียนเล่มที่สองนั้นนับว่าโชคดีหน่อยที่เขายังจำเนื้อหาสำคัญและหลักๆได้ทั้งหมดทำให้มันไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะสามารถเขียนจนจบได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาแคปซูลความทรงจำเม็ดสุดท้ายของตัวเองเอาเวลาผ่านไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเจได้เหลือบตามองเวลาด้วยความประหลาดใจเพราะตั้งแต่เริ่มเขียนก็ผ่านมาเกือบเกือบหกชั่วโมงแล้วซึ่งเขาเขียนจนลืมเวลาเลยทีเดียวยังเหลือเวลาตรวจสอบเอกสารอีกหนึ่งวันสินะก่อนหน้านี้เจไดได้ทำการยื่นเอกสารในการสมัครเพื่อเปิดระบบขายนิยายสร้างรายได้บนเว็บไซต์ The Novel โดยมันมีระยะเวลาทำการอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วันซึ่งหากไม่ทำการเปิดระบบนี้การซื้อขายก็ยังสามารถทำได้ปกติแต่เขาจะไม่สามารถถอนเงินออกได้นั่นเองเจไดได้วางแผนเอาไว้ว่าจะไม่ปล่อยเล่มที่สองออกไปในทันทีเขาเลือกที่จะรอจังหวะให้ผ่านไปอีกสักอาทิตย์หลังจากที่ผู้อ่านอ่านเล่มแรกจบจนอดทนรอเล่มสองไม่ไหวเมื่อถึงตอนนั้นเขาก็จะปล่อยเล่มสองออกไปในทันทีจริงสิด้วยนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกน่าจะเพิ่มค่าชื่อเสียงให้เราได้บางนะเจไดที่นึกขึ้นได้ก็ไม่รอช้าเปิดหน้าต่างระบบขึ้นมาดูค่าชื่อเสียงของตัวเองทันทีชื่อเจได ค่าชื่อเสียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เพิ่มมาเป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ยเจไดอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจไม่คิดว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดนี้แต่เมื่อดูจำนวนยอดอ่านเขาก็พอจะเข้าใจได้อยู่บ้างแถมจำนวนตัวเลขก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้จะเป็นเพียงหลักสิบหรือหลักหน่วยก็ตามแต่มันก็ยังเพิ่มแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแม้แต่นิดเดียวลองสุ่มดูก็แล้วกันเผื่อจะโชคดีเจไดกดหมุนวงล้อด้วยค่าชื่อเสียงหนึ่งแสนในทันทีทำให้พริบตาเดียวเขาก็เหลือค่าชื่อเสียงแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะยังไงเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นใหม่อยู่ดีวงล้อหมุนช้าลงก่อนที่มันจะหยุดลงที่ช่องใช้แล้วทิ้งทำให้เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากส่วนสิ่งที่ได้มาก็ทำให้ต้องเผยสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่น้อยลูกอมแห่งโชคชะตาช่วยเพิ่มความโชคดีเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเพิ่มโชคดีด้านเพศตรงข้ามงันหรอเจไดพึมพำเบาๆเขาเองก็ไม่เข้าใจความหมายที่อธิบายไว้สักเท่าไหร่นักดังนั้นทางเดียวที่จะรู้ได้นั่นคือต้องลองนั่นเองอร่อยแฮะเจไดกล่าวขึ้นด้วยความแปลกใจเล็กน้อยหลังจากที่ได้กินลูกอมแห่งโชคชะตาเข้าไปซึ่งลูกอมที่เขากินเข้าไปนั้นเป็นรสชาติของลูกอมรสสตรอเบอรี่แต่หลังจากที่ผ่านไปสักพักเขาก็ไม่สังเกตว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยก็อย่างว่าละนะต่อให้มันจะเพิ่มโชคด้านเพศตรงข้ามแค่ไหนก็ตามแต่หากไม่ออกจากบ้านเลยมันก็คงจะเปล่าประโยชน์เจไดส่ายหัวไปมาเล็กน้อยในความซื่อบื้อของเขานับว่าการกินลูกอมโชคชะตาครั้งนี้ค่อนข้างเสียเปล่าเป็นอย่างมากเจไดรู้สึกเสียดายค่าชื่อเสียงที่เสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ไม่น้อยเลยแต่จะทำยังไงได้เรื่องนี้ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อยู่แล้วเขาจึงพยายามที่จะเลิกสนใจค่าชื่ออเสียงที่เสียไปและปลอบใจตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาใหม่เวลาดำเนินผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมงซึ่งในครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเขาก็ได้อาศัยจังหวะนั้นในการท่องอินเทอร์เน็ตโชคดีที่แพลตฟอร์มอย่าง Facebook ไอ จี นั้นยังคงมีอยู่ทำให้เจไดนั้นไม่ต้องทำความคุ้นเคยกับแอปไม้ยมกแปลกๆอีกในรายชื่อเพื่อนของ Facebook นั้นยังคงมีเพื่อนๆของเขาอยู่ครบทุกคนไม่ได้มีใครหายไปจากการที่ระบบเปลี่ยนภูมิหลังของโลกนี่กลุ่มเดอะนาวเวลหรอเจไดพึมพำเบาๆหลังจากที่เห็นกลุ่มดังกล่าวเจไดก็ไม่รอช้ากดขอเข้าร่วมในทันทีซึ่งใช้เวลาไม่นานเขาก็ได้รับการอนุมัติเข้ากลุ่มทันทีซึ่งสมาชิกในกลุ่มนี้มีมากถึง ห้าแสน กว่าคนเลยทีเดียวนับได้ว่าเป็นตัวเลขจำนวนมากเจไดค่อยๆเลื่อนดูโพสต์ต่างๆของสมาชิกในกลุ่มด้วยความสนใจซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นไปแนวทางของการแนะนำนิยายหรือแม้กระทั่งการวิจารณ์นิยายต่างๆแถมบางนิยายที่มีชื่อเสียงติดท็อปสิบนั้นก็ล้วนแล้วแต่ถูกวิเคราะห์ออกมาอย่างละเอียดมันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมาก็ไม้ยมกเพราะเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนหลังจากที่เลื่อนดูไปสักพักเขาก็พบกับโพสต์ไม้ยมกหนึ่งที่เด้งขึ้นมาโดยระยะเวลาที่ถูกโพสต์นั้นเขียนเอาไว้ไม่ถึงห้านาทีแน่นอนว่าประเด็นไม่ใช่เวลาที่โพสต์แต่เป็นเนื้อหาภายในต่างหากที่น่าสนใจผมมีนิยายดีๆมาแนะนำทุกคนรับรองว่าเรื่องนี้มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจและแปลกใหม่จากนิยายในตลาดตอนนี้มากๆนิยายเรื่องนี้คือเรื่องที่ดีที่สุดที่ผมเคยอ่านมานักอ่านนิรนามซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนั้นได้ระบุถึงชื่อเรื่องชัดเจนนั่นก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์และไม่นานหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์จำนวนมากที่มาโพสต์ข้อความต่างๆมากมายบางคนที่เคยอ่านมาแล้วต่างก็พูดสนับสนุนเจ้าของโพสต์บางคนที่ไม่เคยอ่านต่างก็พากันตั้งคำถามเรื่องนี้ดีจริงดีจริงฉันอ่านมาแล้วบอกเลยว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องกลายเป็นตำนานอย่างแน่นอนเน้นบนนายอย่าพูดเวอร์ไปนักเขียนจ้างนายมาเท่าไหร่เน้นบนถ้านายไม่รู้อะไรก็เงียบไปเถอะนิยายเรื่องนี้ดีจะตายถ้าไม่เชื่อก็ลองอ่านดูสิแน่นอนว่าในคอมเมนต์นั้นเกิดการโต้เถียงกันแต่ก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยเพราะคนส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะลองเข้าไปอ่านหากไม่ดีจริงดีจริงอย่างที่ว่าค่อยมาด่าที่หลังก็ไม่เสียหายส่วนพวกที่ด่าๆกันล้วนแล้วแต่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดทั้งสิ้น เจไดอ่านคอมเมนต์ชื่นชมด้วยความยินดีส่วนคอมเมนต์ที่ด่าเขานั้นแน่นอนว่าเจไดก็อยากจะคอมเมนต์ตอบโต้เกรียนพวกนี้แต่คิดคิดดูแล้วเขาก็เลือกที่จะสนใจเพราะด่าพวกนี้ไปก็เปล่าประโยชน์แถมจำนวนพวกเกรียนก็ไม่ได้มากขนาดนั้นที่สำคัญเขากำลังอารมณ์ดีที่มีคนโปรโมทนิยายของเขาให้แบบนี้จึงเลิกสนใจพวกเกรียนก๊อกก๊อกในระหว่างที่เจไดกำลังเสพสุขกับคำชื่นชมจำนวนมากอยู่อยู่เขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเจไดจึงได้แต่เผนสีหน้าที่สงสัยออกมาเล็กน้อยเพราะนี่ยังไม่ใกล้ถึงเวลาเก็บค่าเช่าห้องพักดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ดูแลห้องพักจะมาเรียกเก็บค่าห้องใครกันเจไดพึมพำเบาๆแต่เขาก็ลุกขึ้นเดินไปที่ประตูในทันทีพร้อมกับยื่นหน้าไปส่องบริเวณตาแมวที่ทำให้เขาเห็นด้านนอกของตัวห้องได้เมื่อส่องออกไปเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยมากๆคนหนึ่งยืนอยู่ผักผีหรอเจไดหน้าซีดเผือกด้วยความหวาดกลัวแต่เขาก็มีสตินึกขึ้นได้ว่านี่ยังไม่มือแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้องไม่ใช่ผีอย่างแน่นอนเพราะผีคงไม่มาหลอกเขาตอนฟ้าสว่างแบบนี้หรอกใช่ไหมเจไดตัดสินใจกัดฟันเปิดประตูออกไปในทันทีซึ่งเมื่อเขาเห็นหญิงสาวคนนั้นยังยืนอยู่เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่ผู้หญิงคนนี้ยังอยู่หากเปิดประตูออกมาแล้วผู้หญิงหายไปเขาคงเป็นลมเพราะความกลัวแน่นอนหลังจากที่เปิดประตูแล้วเจไดก็เริ่มมองสังเกตผู้หญิงคนนี้ดีๆเขาก็ต้องกลายเป็นตกตะลึงในทันทีใบหน้าของผู้หญิงคนนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆเขาไม่เคยเจอหญิงสาวที่สวยแบบนี้มาก่อนเลยดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขาจะรู้จักกับอีกฝ่ายเขาจึงแปลกใจที่เธอมาเคาะประตูห้องเขาแบบนี้เออมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับคุณผู้หญิงเจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความสับสนและสงสัยแต่ปากองค์เขาก็เหลือบชำเลืองมองสำรวจอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลานอกจากหน้าตาจะสวยแล้วนั้นผิวพรรณของอีกฝ่ายก็ขาวเนียนเหมือนหิมะและที่สำคัญรูปร่างของอีกฝ่ายเรียกได้ว่าสามารถฆ่าคนให้ตายได้เลยเพียงแค่มองและหากดูจากลักษณะท่าทางบวกกับกลิ่นแอลกอฮอล์ผู้หญิงคนนี้คงดื่มไปจำนวนไม่น้อยเลยถึงได้อยู่ในสภาพเมาๆแบบนี้แบดชาร์ปดอลลาร์ไซชาเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์ไซหญิงสาวพึมพำเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจแต่ฟังจากสำเนียงและวิธีการน่าจะไม่เกาหลีก็ประเทศจีนอย่างแน่นอนนั่นยิ่งทำให้เขามึนหนักเข้าปอใหญ่ทีนี้จะสื่อสารกันอย่างไรดีล่ะนี่คุณจะไปไหนนะแล้วคุณเป็นใครเจไดพยายามพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษโดยหวังว่าอีกฝ่ายจะสามารถเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารได้แต่ดูเหมือนจะเปล่าประโยชน์หญิงสาวยังคงพูดเป็นภาษาเกาหลีหรือไม่ก็จีนก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปในห้องด้วยสภาพเมาๆและตรงไปทิ้งตัวนอนที่เตียงทันทีในหัวของเจไดมีแต่ความสับหนามึนงงเป็นอย่างมากเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดีเพราะสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่เป็นอะไรที่ประหลาดและหากจะไล่อีกฝ่ายไปก็ไม่สามารถทำได้แล้วในตอนนี้เพราะเธอดันหลับไปเรียบร้อยแล้วเอาไงดีเจไดพึมพำเบาๆกับตัวเองในหัวตอนนี้องค์เขามีแต่ความว่างเปล่าสุดท้ายเขาก็ได้แต่ปล่อยเลยตามเลยและที่สำคัญต่อให้เขาอยากจะสื่อสารกับอีกฝ่ายก็ใช่ว่าจะสามารถทำได้เพราะเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดเมื่อเตียงนอนถูกยึดเรียบร้อยแล้วเจไดก็ได้แต่เดินไปนอนบนโซฟาขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ของตัวเองอย่างไม่มีทางเลือกถึงหญิงสาวคนนั้นจะสวยมากๆแต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะฉวยโอกาสแต่อย่างใดอย่างน้อยๆตัวเขาก็มีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่แต่สุดท้ายแล้วทั้งคืนนั้นกว่าเจไดจะสามารถนอนหลับลงได้ก็กินเหล้าไปหลายชั่วโมงเลยต่อจะให้เขามีความสุภาพบุรุษแค่ไหนแต่ก็อดนึกถึงหน้าตาและรูปร่างของหญิงสาวคนนั้นไม่ได้บวกกับความตื่นเต้นที่มีผู้หญิงคนอื่นมานอนอยู่ในห้องด้วยหากไม่นับแม่ของเขาแถมผู้หญิงที่ว่ายังเป็นสาวสวยมากๆอีกเช้าวันต่อเจไดตื่นขึ้นมาด้วยสภาพที่เพลียมากๆเมื่อคืนหากนับดูแล้วเขานอนไปไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ถึงจะอยากนอนต่อแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถที่จะนอนหลับได้อีกนับว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะปกติเขามักจะชอบการนอนมากๆครั้งนี้จึงเป็นกรณีพิเศษซึ่งเหตุผลไม่ต้องถามเลยเป็นเพราะยังคงมีสาวสวยนอนอยู่บนเตียงของเขาอยู่นั่นเองหาอะไรกินดีกว่าเจไดพึมพำกับตัวเองและเลือกที่จะเลิกสนใจหญิงสาวคนนั้นและหาอะไรให้ตัวเองกินแน่นอนว่าก็ไม่พ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนเดิมอยู่แล้วเอื้อมเสียงครางเบาๆดังขึ้นจากหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียงซึ่งน่าจะเป็นเพราะเสียงของการเคลื่อนเล็กๆน้อยๆของเขาหรือไม่ก็เป็นเพราะกลิ่นของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทำให้อีกฝ่ายตื่น นี่คุณเจไดกล่าวขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเรียกอีกฝ่ายในทันทีในเมื่ออีกฝ่ายเริ่มรู้สึกตัวแล้วเขาจะเมินเฉยก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นักนายเป็นใครหญิงสะดุ้งตื่นด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อยพร้อมกับจ้องมองไปทางหลิงเทียนด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากพร้อมกับพยายามสำรวจรอบๆซึ่งปรากฏว่าเธอมาอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยและมันก็เป็นเพียงห้องเล็กๆห้องหนึ่งไม่ใช่โรงแรมที่เธอได้จองเพื่อเข้าพักเอาไว้เออนั่นน่าจะต้องเป็นคำถามของผมมากกว่านะอยู่ๆเมื่อคืนคุณก็มาเคาะห้องแล้วก็เข้ามาห้องของผมและทิ้งตัวลงนอนแบบไม่สนใจอะไรเลยเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้อีกฝ่ายฟังเพราะกลัวจะเกิดความเข้าใจผิดหากเป็นแบบนั้นเขาอาจจะถูกแจ้งความจับขังคุกข้อหาลักพาตัวแน่ๆเป็นแบบนั้นหรอต้องขอโทษด้วยเมื่อคืนฉันอาจจะดื่มมากไปหน่อยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหญิงสาวคนนั้นกล่าวตอบเขาขึ้นพร้อมกับความทรงจำของเหตุการณ์เมื่อคืนก็แล่นผ่านมาในหัวทำให้หน้าของเธอแดงเล็กน้อยซึ่งมันขัดกับใบหน้าที่ดูค่อนข้างเย็นชาของเธอพอสมควรแต่สำหรับใจใดมันเป็นภาพที่น่าชมจริงๆไม่เป็นไรเป็นไรผมชื่อเจไดคุณเป็นคนต่างชาติหรอเห็นก่อนหน้านี้คุณพูดแต่ภาษาจีนไม่ก็เกาหลีเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับที่พยายามที่จะทำความรู้จักด้วยภาษาอังกฤษแบบครึ่งครึ่งกลางๆของเขาสาวสวยแบบนี้เขายอมยินดีที่จะทำความรู้จักด้วยอยู่แล้วฉันชื่อจินเสี่ยวหยุนเป็นลูกครึ่งจีนเกาหลีเมื่อคืนเพราะเมาคงพูดภาษาเกาหลีปนกันต้องขอโทษด้วยจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นกับเจไดพร้อมกับมองสำรวจเจไดเล็กน้อยแม้การพูดภาษาอังกฤษของเจไดจะครึ่งกลางๆและดูค่อนข้างน่าขำแต่เธอก็ยังคงรักษามารยาทไม่ได้แสดงท่าทีอะไรมากนักเจไดนิ่งเงียบไปเล็กน้อยเพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าควรจะถามอะไรต่อดีภาษาอังกฤษของเขาก็ไม่ได้ดีนักแถมหากถามคำถามอย่าสังพวกชอบกินอะไรงานอดิเรกคืออะไรหรือพ่อแม่ชื่ออะไรมันก็ออกจะดูประหลาดประหลาดไปสักหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเจอกันและเรียกได้ว่าเป็นคนแปลกหน้าแถมบวกกับใบหน้าที่เรียบเฉยเย็นชาของอีกฝ่ายทั้งห้องเข้าสู่ความเงียบในทันทีเจไดจึงอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าค่อนข้างอึดอัดครั้งแรกที่ได้พูดคุยต่อหน้าสาวสวยนานี้แถมยังอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองไม่แปลกที่จะทำตัวไม่ถูกฉันหิวมีอะไรกินหรือเปล่าเสียงของจิงเสี่ยวยุนดังขึ้นเจไดที่ได้ยินเข้าก็เขาก็ทำตัวไม่ถูกเล็กพร้อมกับเริ่มมองไปรอบๆห้องของตัวเองก่อนที่จะนึกขึ้นได้ว่ามีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีแค่ไอ้นี่พอกินได้หรือเปล่าเจไดถามขึ้นพร้อมกับหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นมาโชว์ซึ่งจิงเสี่ยวหยุนก็เพียงพยักหน้ารับด้วยสีหน้าเรียบเฉยโดยไม่พูดอะไรทำให้เจไดได้แต่ลุกไปต้มมาให้อีกฝ่ายกินหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มกินอาหารในส่วนของตัวเองโดยไม่มีเสียงพูดคุยแต่อย่างใดเจไดได้แต่นึกในใจถึงลักษณะนิสัยของอีกฝ่ายที่ค่อนข้างเย็นชาแตกต่างจากตอนหลับอย่างเห็นได้ชัดถึงแม้อีกฝ่ายตอนแรกที่ตื่นมาจะมีท่าทีสุภาพแต่พอขอโทษเขาแล้วก็คล้ายกลับเข้าสู่โหมดเย็นชาปกติของตัวเองเอาว่าแต่คุณทำงานอะไรหรอเจไดตัดสินใจกล่าวถามขึ้นทำลายความเงียบพร้อมกับพยายามไม่มองหน้าของอีกฝ่ายและทำท่าเป็นกินอาหารตรงหน้าคล้ายกับถามคำถามไปแบบไม่สนใจนายไม่รู้จักฉันหรอจิงเสี่ยวหยุนกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยพร้อมกับสายตาที่มองใจใดเปลี่ยนไปคล้ายกับกำลังมองมนุษย์ถ้ำคนหนึ่งที่หลงเข้ามาในยุคปัจจุบันเออมันเป็นเรื่องจำเป็นหรอที่ผมจะต้องรู้จักคุณเจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความสับสนและไม่เข้าใจเล็กน้อยถึงเธอจะสวยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะไม่รู้จักเธอสิหรือเธอจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงกันฉันเป็นดารานะหายากจริงๆที่จะเจอคนไม่รู้จักจริงเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับประโยคหลังที่บ่นพึมพำกับตัวเองเสียงเบาจนเจไดไม่ได้ยินดาราหรอเจไดเงยหน้ามองหน้าของจิงเสี่ยวหยุนชัดๆเขาไม่ได้รู้ประหลาดใจมากนักกับอาชีพของอีกฝ่ายด้วยหน้าตาที่สวยขนาดนี้และรูปร่างที่ดีจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเป็นดาราเอาละขอบคุณสำหรับมื้ออาหารและที่พักฉันจะต้องไปทำงานต่อแล้วจิงเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับมองข้อความในโทรศัพท์ของตัวเองซึ่งสายที่ไม่ได้รับอยู่หลายสิบสายแถมข้อความก็มีอีกจำนวนมาก งั้นผมขอช่องทางการติดต่อเอาไว้ได้หรือเปล่าเจไดกล่าวขึ้นซึ่งเขารวบรวมความกล้าในการถามออกไปแน่นอนว่าจุดประสงค์ในการขอช่องทางการติดต่อของเขาย่อมไม่ใช่เพื่อที่จะจีบอีกฝ่ายแต่หลังจากที่ได้ยินว่าอีกฝ่ายเป็นดาราดังนั้นเขาจึงคิดที่จะทำความรู้จักเอาไว้อย่างน้อยก็มีเส้นสายก่อนที่จะสระเอเข้างานไว้บ้างเล็กน้อยก็ยังดีจิงเสี่ยวหลินไม่ได้กล่าวอะไรมากเพียงแค่ยื่นมือของเธอออกซึ่งเจไดก็นิ่งไปด้วยความไม่เข้าใจเล็กน้อยก่อนที่จะนึกได้และยื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้อีกฝ่ายซึ่งใช้เวลาเพียงครู่เดียวเธอก็ยื่นโทรศัพท์กลับมาให้เขาและเดินออกจากห้องของเขาไปเจไดก็มองโทรศัพท์มือถือในมือของตัวเองเล็กน้อยก่อนที่จะพบว่ารายชื่อติดต่อของอีกฝ่ายนั่นก็คือ ไอ จี กับ Facebook นั่นเองซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับการตอบรับการเป็นเพื่อนใน Facebook และถูกกดติดตามกลับใน ไอ จี ไหนขอดูหน่อยสิเจไดกดเข้าไปดูในโปรไฟล์อีกของอีกฝ่ายก่อนที่ดวงตาของเขาจะเบิกกว้างขึ้นด้วยความตกใจและไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเองยอดผู้ติดตาม แปดสิบสองจุดสาม ล้านเจไดได้แต่ขยี้ตากองตัวเองไปมาเล็กน้อยก่อนที่เขาจะหยิกไปที่แขนของตัวเองเพื่อยืนยันว่าเขานั้นไม่ได้ฝันไปยอดผู้ติดตาม แปดสิบสองจุดสาม ล้านนั้นมันถือได้ว่าเป็น top ห้าสิบของ ไอ จี เลยก็ว่าได้และที่สำคัญเมื่อคืนนี้เขานั้นดันได้นอนอยู่ห้องเดียวกับอีกฝ่ายที่เป็นคนดังระดับโลกด้วยและไม่นานหลังจากที่ตั้งสติได้เจไดก็เข้าใจในทันทีว่าในตอนที่เขาถามว่าอีกฝ่ายทำงานอะไรถึงได้ถูกมองเป็นคนจากยุคหินเพราะด้วยความดังของอีกฝ่ายคงเป็นเรื่องที่ยากที่จะมีคนไม่รู้จักไม่คิดเลยว่าแค่การกินลูกอมแห่งโชคชะตาเข้าไปจะทำให้เจอกับดาราดังแบบนี้เจไดพึมพำเบาๆก่อนที่เขาจะเริ่มสำรวจว่าผลงานของจินเสี่ยวยุนนั้นมีอะไรบ้างเพียงแค่เขาพิมพ์ชื่อลงไปใน Google ข้อมูลและเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายจำนวนมากก็โผล่มาในทันทีซึ่งเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะอีกฝ่ายนั้นมีความสามารถในการแสดงแถมยังมีเพลงเป็นของตัวเองอีกด้วยเจไดเลือกสุ่มเพลงของอีกฝ่ายขึ้นมาหนึ่งเพลงและเริ่มฟังเมื่อเสียงร้องของจินเสี่ยวยุนดังขึ้นเจไดก็เหมือนกับถูกมนต์สะกดเอาไว้เสียงที่ใสกระจ่างดังแก้วใสมันเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆแถมเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษทำให้เขาสามารถพอที่จะแปลและเข้าใจความหมายของมันได้บ้างหากจะต้องให้คะแนนเสียงของอีกฝ่ายแน่นอนว่าต้องเต็มสิบส่วนเนื้อเพลงนั้นถึงเขาจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่เมื่อเทียบกับเพลงดังๆที่เขาเคยได้ฟังมาเพลงนี้คงได้เพียงแค่ ห้าหก คะแนนเท่านั้นประกาศคู่หรือเราลองเขียนเพลงให้อีกฝ่ายเดียวองค์ร้องดีเจไดมีความคิดนี้แล่นเข้ามาในหัวแต่ก็ถูกปัดตกในทันทีไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขาไม่ได้มีชื่อเสียงในด้านการเขียนเพลงถึงเพลงจะดีแค่ไหนก็ยากที่จะให้อีกฝ่ายร้องเพลงของเขาที่สำคัญพวกเขาแค่บังเอิญเจอกันแค่ครั้งเดียวถึงจะได้นอนห้องเดียวกันก็ตามแถมความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้แน่นแฟ้นออกจะแปลกๆด้วยซ้ำเจไดเปิดค่าชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมาดูซึ่งหลังจากที่เมื่อคืนนี้มีคนได้โปรโมทนิยายของเขาทำให้จำนวนคนอ่านนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและแน่นอนว่าค่าชื่อเสียงของเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันคืนเดียวก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแสนกว่าเลยหรอเนี่ยเจไดยิ้มออกมาหลังจากที่เห็นค่าชื่อเสียงของตัวเองที่กำลังเพิ่มขึ้นน้อยอย่างต่อเนื่องซึ่งในคอมเมนต์ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีคนเรียกร้องให้มีภาคสองมากขึ้นเรื่อยๆแม้จะผ่านไปเพียงแค่สองวันหลังจากปล่อยภาคแรกก็ตามความเร็วในการอ่านของนักอ่านเหล่านี้น่าหวาดกลัวจริงๆแม้จะถูกเรียกร้องมากแค่ไหนแต่เขาก็ยังยืนยันที่จะรอให้ครบหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่ภาคแรกออกก่อนค่อยปล่อยภาคที่สองในรูปแบบของการเก็บตังค์เมื่อถึงตอนนั้นเขาก็คงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอีกตูดดดเสียงโทรศัพท์ของเจไดดังขึ้นเมื่อก็มองดูก็พบว่าคนที่โทรมาหาเขานั่นก็คือแม่ของเขานั่นเองเจไดจึงกดรับสายด้วยความสงสัยในทันทีว่าแม่ของเขาโทรมาทำไมโดยปกติแล้วนั้นแม่ของเขานั้นมักจะไม่โทรหาเขาก่อนหากไม่มีเหตุจำเป็นฮัลโหลแม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าเจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยเออเจไดเดือนหน้ากลับมาบ้านด้วยล่ะพวกญาติญาติก็มากันด้วยแม่ของเจไดกล่าวบอกขึ้นงานอะไรรอแม่ทำไมถึงมีญาติญาติมารวมตัวด้วยเจไดกล่าวถามด้วยความสงสัยก่อนที่จะหันไปมองปฏิทินที่อยู่ตรงกำแพงด้วยความสงสัยซึ่งวันอาทิตย์หน้าก็ไม่ได้มีวันพิเศษอะไรแต่อย่างมดไม่ใช่วันเกิดใครในครอบครัวเขาด้วยพอดีลุงแกน่ะสิถูกหวยเลยเรียกรวมตัวกันมากินเลี้ยงต้องมาเล่าว่าแต่ได้งานหรือยังแม่กล่าวบอกขึ้นพร้อมกับถามเรื่องงานของเขา ได้แม่เดี๋ยวผมกลับไปส่วนเรื่องงานตอนนี้ผมเขียนนิยายอยู่ระหว่างรอหางานตามบริษัทเจไดกล่าวบอกแม่ของเขาไปตามตรงถึงสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ส่วนเรื่องหางานที่บริษัทนั้นเขาแค่พูดให้แม่ของเขาสบายใจเท่านั้นเขียนนิยายหรออย่างแกเนี่ยนะภาษาไทยตอนมัธยมติดศูนย์ยังจะมาเขียนนิยายอะไรอีกแต่เอาเถอะถ้าหางานไม่ได้ก็กลับมาที่บ้านก็แล้วกันแม่ของเจไดกล่าวขึ้นด้วยความแปลกใจและรู้สึกไม่เชื่อเล็กน้อยไม่ต้องห่วงผมหรอกหางานได้อยู่แล้วเจไดกล่าวขึ้นด้วยความรู้สึกอบอุ่นเล็กน้อยแม้ประโยคแรกจะเหมือนการตำหนิแต่เห็นได้ชัดว่าในประโยคหลังที่แม่เขาพูดนั้นเต็มไปด้วยความรักและความเป็นห่วงหลังจากที่วางสายไปเจไดก็นิ่งไปเล็กน้อยพร้อมกับแววตาที่เปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้พอเขากลับไปที่บ้านเขาจะต้องทำให้แม่และครอบครัวของเขาภาคภูมิใจให้ได้ด้วยความมุ่งมั่นที่ก่อตัวขึ้นนั้นทำให้เจไดเริ่มทำการสร้าง list สิ่งต่างๆขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้คล้ายกับแผนการในอนาคตว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างนี่นับเป็นครั้งแรกของเขาเลยที่จะต้องมาวางแผนจริงจังอะไรแบบนี้แน่นอนว่าก้าวแรกสุดเลยก็คือเขาจะต้องทำงานจากนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ให้ได้แล้วหลังจากนั้นเป้าหมายต่อไปของเขานั่นก็คือการตีพิมพ์และกระจายหนังสือไปทั่วประเทศและก็ก้าวไปสู่ระดับนานาชาติก่อนที่จะไปถึงจุดหมายยมกนั้นได้เขาเองก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาถึงข้อมูลต่างๆและรูปแบบการตีพิมพ์หนังสือและรายละเอียดอื่นๆที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีขั้นตอนยังไงต้องทำอะไรบ้างและก็ศึกษาวอเอกส่วนแบ่งว่านักเขียนจะได้อัตราส่วนแบ่งเท่าไหร่จากการตีพิมพ์แน่นอนว่าเขาเลือกไปที่นิยายดังๆที่มีชื่อเสียงหากเป็นนักเขียนที่ไม่ได้ชื่อดังมากแต่มีเนื้อหาที่น่าสนใจแน่นอนว่าอัตราส่วนที่ได้รับนั้นก็จะน้อยกว่านักเขียนชื่อดังทั้งหลายอัตราส่วนแบ่งจะอยู่ราวๆ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเท่านั้นแน่นอนว่าอาจจะฟังดูน้อยแต่นี่เป็นในกรณีที่นักเขียนไม่จำเป็นจะต้องจ่ายทุนในการดำเนินการทางสำนักพิมพ์จะออกให้ทั้งหมดส่วนนักเขียนชื่อดังนั้นอัตราส่วนจะอยู่ที่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายแน่นอนว่าเจไดได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเขานั้นจะต้องได้รับส่วนแบ่งอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเขาจะเป็นนักเขียนหน้าใหม่สุดๆก็ตามแต่อย่าลืมว่าหนังสือในมือของเขานั้นคือวรรณกรรมแห่งยุคเลยทีเดียวส่วนแบ่งที่ได้รับต้องไม่น้อยจนเกินไปหลังจากที่วางแผนและศึกษาข้อมูลจนเข้าใจอะไรในระดับหนึ่งแล้วเขาก็วางใจลงเล็กน้อยอย่างน้อยเมื่อเกิดการติดต่อมาจากสำนักพิมพ์ในตอนทำสัญญาเขาก็จะได้ไม่โดนโกงง่ายๆไหนๆก็ไม่ได้มีอะไรทำไปวิ่งออกกำลังกายดีกว่าเจไดพึมพำเบาๆในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เรียนจบเขามัวแต่หางานจนแทบไม่มีเวลาทำอย่างอื่นดังนั้นในเมื่อตอนนี้ที่มีเวลาเขาก็ตัดสินใจที่จะออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและนับว่าโชคดีที่ตึกที่เจไดอาศัยอยู่นั้นตั้งไม่ไกลจากสวนสาธารณะเท่าไหร่นักเดินออกไปสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วเจไดจึงไม่รอช้าทำการแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดเสื้อกล้ามกีฬาและกางเกงขาสั้นแบบกีฬาส่วนรองเท้าก็เป็นแค่รองเท้าผ้าใบทั่วๆไปใช้เวลาเดินจากห้องเช่าของตัวเองมาถึงสวนสาธารณะเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นหลังจากที่มาถึงเขาก็เริ่มวอร์มอัพเล็กๆน้อยและเริ่มออกวิ่งโดยการวิ่งของเขานั้นจะอยู่ในรูปแบบจ็อกกิ้งไม่เร็วจนเกินไปสิบนาทีผ่านแฮกอไม้ยมกนี่ร่างกายเราแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเจไดพึมพำเบาๆกับตัวเองพร้อมกับหอบหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่เมื่อนึกดีๆว่าในช่วงตลอดสี่ปีของมหาลัยนั้นเขาแทบไม่ได้ออกกำลังกายแถมอาหารส่วนใหญ่ก็เป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเท่าไหร่นักไม่แปลกที่ร่างกายจะแย่แม้จะเหนื่อยมากๆแต่เจไดก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดหรือล้มเลิกเพียงเท่านี้เขาเริ่มออกวิ่งต่อหลังจากที่ได้พักเล็กน้อยแล้วตอนนี้เขามีเป้าหมายเพิ่มเติมอีกอย่างเรียบร้อยแล้วนอกเหนือจากการหาเงินและมีชื่อเสียงนั่นก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเองหลังจากผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงเจไดก็ตัดสินใจที่จะหยุดเพราะถ้าฝืนมากไปกว่านี้ก็จะไม่เป็นผลดีต่อตัวเองเขาจึงค่อยๆเดินลากร่างกายของตัวเองที่เหนื่อยอ่อนกลับไปยังห้องเช่าของตัวเองเมื่อตัวของเขาถึงห้องเขาก็ไม่รอช้าทิ้งตัวลงบนเตียงด้วยความเหนื่อยอ่อนในทันทีตอนนี้เจไดรู้สึกเหมือนขาของเขานั้นหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาไม่สามารถรู้สึกได้ถึงขาของตัวเองอีกต่อไป ฟิตฟิตกลิ่นหอมบนผ้าปูที่นอนทำให้เจไดนั้นรู้สึกสดชื่นและความเหนื่อยลดลงเล็กน้อยซึ่งกลิ่นหอมที่ว่านั่นก็คือกลิ่นของจินเสี่ยวหยุนที่ได้ทิ้งเอาไว้เมื่อคืนนี้นั่นเองอาหอมจริงๆเลยนะถ้าได้ดมทุกวันก็คงดีเจไดทำจมูกฟุดฟิตไปมาพร้อมกับเผยสีหน้ายิ้มยิ้มอย่างเลื่อนลอยหากคนภายนอกมองเข้ามาคงได้เข้าใจผิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิตอย่างแน่นอนถึงการกระทำของเขาจะดูเข้าข่ายเล็กน้อยก็ตามหลังจากที่พักไปได้สักครู่เขาก็ค่อยๆยันตัวลุกจากที่นอนเพื่อไปอาบน้ำในทันทีส่วนผ้าปูที่นอนเขาก็ได้ตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่าเขาจะไม่ทำการซักมันจนกว่ากลิ่นของจินเสี่ยวหยุนจะหายไปนั่นเองเมื่ออาบน้ำเรียบร้อยแล้วเขาก็เริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อเช็คดูขอเอกเอกสระอวสานต่างๆตามปกติจนกระทั่งเขาไปใส่ดุดอยู่ที่โพสต์โพสต์หนึ่งใน Facebook โดยโพสต์ดังกล่าวนั่นมีความเกี่ยวข้องกับจินเสี่ยวหยุนนั่นเองฮึมคอนเสิร์ตหรอจินเสี่ยวหยุนจะไปเข้าร่วมด้วยเจไดที่โพสต์ดังกล่าวก็เผยความแปลกใจเล็กๆซึ่งด้านล่างก็มีคลิปการสัมภาษณ์จินเสี่ยวหยุนแนบเอาไว้อยู่เจไดที่ดูคลิปก็แปลกใจเล็กน้อยแน่นอนว่าครั้งนี้ไม่ได้แปลกใจที่จินเสี่ยวหยุนไปร่วมคอนเสิร์ตแต่แปลกใจที่ท่าทางการแสดงออกของอีกฝ่ายนั้นแตกต่างจากที่เขาเจอพอสมควรตอนที่เขาเจอจินเสี่ยวหยุนนั้นให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนกับเจ้าหญิงผู้เย็นชาอะไรทำนองนั้นแต่ณคลิปสัมภาษณ์ที่เขาได้ดูกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงณคลิปสัมภาษณ์จินเสี่ยวหยุนนั้นดูเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีและยิ้มแย้มดูเข้าหาได้ง่ายทำให้เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าหรือจริงๆแล้วตัวตนจริงๆของอีกฝ่ายนั้นจะเป็นแบบที่เขาได้เจอเมื่อเช้านี้ส่วนในสื่อก็คืออีกตัวตนหนึ่งที่สร้างขึ้นมาอ่าช่างมันแล้วกันเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราสักหน่อยเจไดส่ายหัวไปมาเพื่อให้ตัวเองเลิกคิดถึงเรื่องนี้เพราะมันยังเป็นเรื่องไกลตัวคงเป็นไปได้ยากที่เขาจะได้มีโอกาสเจออีกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งดังนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องคิดให้วุ่นวาย